จังหวัดมหาสารคามนะครับ ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หอพระเฉลิมฉลองครบรอบ 160 ปี เมืองมหาสารคามครับ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคาม พระธรรมวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีวางศิลาฤกษ์หอพระเฉลิมฉลองครบรอบ 160 ปี เมืองมหาสารคาม โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 160 ปี เมืองมหาสารคาม และให้ประชาชนชาวมหาสารคามได้มีส่วนร่วมในการสร้างศาสนสถานไว้เป็นที่จารึกของจังหวัดมหาสารคาม จึงได้มีการจัดสร้างหอพระสำหรับประดิษฐาน พระประธานปางนั่งเมือง ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวมหาสารคาม ที่มาติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาค่ะสามารถร่วมบริจาคได้เลยที่บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ชื่อบัญชีวัดพุทธวนารามค่ะ หรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ เพื่อก่อสร้างหอพระเฉลิมฉลองครบรอบ 160 ปีเมืองมหาสารคาม บัญชีเลขที่ 663-5831282 อีกครั้งนะคะ บัญชีเลขที่ 663-5831282 ค่ะ หรือแจ้งความประสงค์ผ่านสำนักงานเลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 043-777-666 ค่ะจำไม่ยากนะคะ 043-777-666 ค่ะ โดยผู้ที่บริจาคตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป ก็จะได้รับการจารึกชื่อของผู้บริจาคไว้ที่แผ่นศิลาด้านหลังของพระด้วยค่ะ และผู้ที่บริจาคนะคะก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ